กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ Cooking with Zhevass อร่อยง่ายสไตล์หยีอะไรก็ช่างนะครับ <laughs> เห็นวัตถุดิบแล้วนะครับ คงจะแปลกใจ ผมจะทำสองเกลอนึ่งมะนาวนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีนี่น้ำต้มสุกครับ มีน้ำมะนาว แล้วก็พริกกระเทียม อันนี้ก็เกลือนะครับ ก็เอามาให้ความเค็มแทนน้ำปลา กุ้งกับปลาหมึกของเราจะได้ไม่คาว น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็กุ้งกับปลาหมึก กุ้งก็ผ่าหลังเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ผักแกล้มของเรานะครับ มีคะน้าแช่เย็นกับใบขึ้นช่ายเรามาดูวิธีทำกันเลยทางนั้น เย่โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอากุ้งมายัดใส่ปลาหมึกนะครับ ให้มันเป็นสองเกลอมาผสมกันแบบนี้ ก็ยัดมันลงไปเรื่อยๆนะครับ ปลาหมึกของเราก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ควักข้างในออก ให้มันกลวงๆนะครับ จะได้เอากุ้งยัดเข้าไปได้ เสร็จแล้วเราจะเอาไปนึ่งนะครับ ถ้าใครขี้เกียจนึ่งก็เอายัดไมโครเวฟแบบผมนี่แหละนะครับ โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะยัดไมโครเวฟใส่ไปอย่างนี้ ใช้ไฟ600นะครับ แล้วก็ นาน3นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค ช่วงที่รอนะครับ เราก็จะมาทำน้ำราดมันนะครับ จะน้ำนึ่งมะนาว น้ำราด น้ำจิ้มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใครไม่มีเครื่องปั่นนะครับ ก็ เอาไปตำเอานะครับ ส่วนผมมีเครื่องปั่น ผมก็ใส่เครื่องปั่นนี่แหละ ยัดมันลงไป เคร ตามด้วยน้ำมกนาว ที่เราบีบไว้ แล้วก็ เกลือ กับน้ำตาลปี๊บ เกลือเยอะเยย จะเค็มไหมเนี่ย ตามด้วยน้ำต้มสุกนะครับ โจกลงไป โอเค ปิดฝา เสียบปลั๊ก แล้วก็ ปั่น พอแหลกละเอียดดี เปิดดูนะครับ รู้สึกจะกระเด็นฟงใส่แขนผมด้วย <laughs> จริงด้วยฮะ โอเคครับ ไมโครเวฟของเราก็ดังปิ้งแล้วนะครับ ฮ้อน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  <laughs> นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เย่แล้วเราไปจัดจานกันเลยถ้างั้น ฮ่าฮ่า เนี่ยครับชิม ถึงเวลาชิมไทม์นะครับ แหมผมชอบทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกนะครับแมงวีแมงวันพวกมึงเยอะจังเลยเนี่ย ตัวนี้ดีกว่า เชียบมา เอายังไงดีแบบเมทัลหรือว่าแบบผู้ดี เอาแบบเมทัลดีกว่านะครับ ลาดลงไปอีกนี่คือการชิมแบบเมทัล ถ้าจะแบบนี้ก็คงไม่เรียกว่าชิมแล้วแหละ นี่ เพลงมา สุดยอด อร่อยมากนะครับ ลำพังแค่กุ้งกับปลาหมึกนี่ มากินกับซีฟู้ดก็อร่อยแล้วนะครับ นี่จับมันยัดเข้าด้วยกันนะครับมันจะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะ <laughs> นี่ ซีฟู้ดอร่อยนะครับเพราะว่า เราใช้เกลือแทนน้ำปลานะครับ ยอด สุดยอด ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแม่อร่อยนะครับแล้วก็ทำง่ายด้วย แค่เอากุ้งยัดใส่ปลาหมึกนะครับแล้วก็มีซีฟู้ดแจ่มๆเนี่ยผมลืมใส่วาซาบิแต่ไม่เป็นไรงวดหน้าเดี๋ยวค่อยใส่ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.